สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand ค่ะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลนะคะ เจมี่คาราเกอร์ค่ะ กูรูหนังคนดังได้วิเคราะห์งานใหม่ของรูเบนอโมริมนะคะในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ ว่าปัญหาเร่งด่วนนะที่เขาจะต้องเจอเนี่ยนั่นก็คือการจัดการกับแผนการเล่นอย่างไรค่ะ เมื่อตัวของเขาเองนะคะถนัดเล่นแบบปราการหลัง 3 ตัวนะส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาถนัดเล่นในระบบปราการหลัง 4 ตัวมาโดยตลอดนะคะ ซึ่งตำนานหงแดงค่ะสนับสนุนการตั้งคำถามในครั้งนี้ด้วยนะคะว่าหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทีมเก่าของเขาตัดสินใจไม่แต่งตั้งอโมริมเนี่ยคุมทีมเมื่อซัมเมอร์นะคะก็เป็นเพราะว่าความกังวลในเรื่องแผนการเล่นหลัง 3 นั่นเองค่ะ ซึ่งเกมแรกของอโมริมนะคะก็คาดว่าน่าจะเป็นนัดเยือนอิปวิชในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นั่นเองนะคะ ที่จะทำให้คาราเกอร์เนี่ยเขากังวลเกรงว่าอโมริมอาจจะมีปัญหาในการแก้เรื่องนี้ไม่ทันนั่นเองค่ะ และส่วนทางด้านเอริกเทนฮากนะเขียนจดหมายเปิดผนึกถึงแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงไม่กี่วันหลังจากถูกไล่ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมนะคะ ซึ่งปีศาจแดงค่ะได้ตัดสินใจปลดเอริกเทนฮากเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ หลังจากผลงานอันย่ำแย่นะคะแล้วก็เป็นการยุติช่วงเวลา 2 ปีของเขาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยค่ะ แล้วก็ได้รูเบนอโมริมเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน โดยระหว่างนี้ค่ะลูฟานนิสเตลอยนะคะจะทำหน้าที่คุมชั่วคราวก่อนนั่นเองค่ะ และถึงแม้ว่าผิดหวังที่จะต้องตกงานแต่เทนฮากเขาก็ส่งสารถึงแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะคะ แล้วก็ยืนกรานว่าเขาเนี่ยยังหวังให้สโมสรประสบความสำเร็จต่อไปนั่นเองค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
วิกเตอร์ เกียวเคเรสนะคะกองหน้าของ Sporting Lisbon ยอมรับว่ารู้สึกเสียใจที่รูเบน อโมริมจะย้ายไปคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ แต่ก็อวยพรให้โชคดีค่ะหลังจากที่ปีศาจแดงประกาศแต่งตั้งอโมริมเป็นกุนซือคนใหม่ แล้วก็จะเข้ามาทำงานอย่างเป็นทางการวันที่ 11 พฤศจิกายน และการย้ายไปของอโมริมก็ทำให้เกิดกระแสข่าวลือนะคะว่าเกียวเคเรสเนี่ยอาจจะเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของเทรนเนอร์ชาวโปรตุเกสนั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามเกียวเคเรสก็ยืนยันนะว่าตอนนี้เนี่ยเขายังแฮปปี้กับ Sporting แล้วก็ไม่คิดเรื่องการย้ายไปไหนทั้งนั้นนั่นเองค่ะ ข่าวต่อไปกันเลยค่ะ ก่อนหน้าที่จะมีการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการอโมริมก็เคยไปให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ ถึงเหตุผลที่เขาตัดสินใจแยกทางกับ Sporting Lisbon ค่ะ ทีมที่ทำงานด้วยกันถึง 4 ปีครึ่งด้วยกันรูเบนอโมริมก็เคยอธิบายเหตุผลในการตอบรับคุมทีมผีแดงเอาไว้นะคะว่าการที่เขาเนี่ยออกมาเนี่ยก็ต้องการออกจากเซฟโซนเพื่อที่จะหาความท้าทายใหม่ๆค่ะ แล้วเขาก็ได้พูดว่าผมคิดว่าในชีวิตของทุกคนเนี่ยรวมถึงคุณด้วยมีช่วงเวลาที่เราทำได้ดีมากในชีวิตนะคะ แต่แล้วค่ะเราก็ต้องการอะไรมากกว่านั้นนะคะ เพื่อที่บางทีก็เพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่างมากขึ้น ซึ่งอโมริมนะคะก็ได้ชี้แจงนะคะแล้วก็บอกอีกว่าเราต้องก้าวไปข้างหน้าถึงสิ่งที่ทำให้เราไม่มั่นคง ซึ่งเราไม่รู้ว่าหรอกว่ามันจะ work หรือเปล่า ผมคิดว่าทุกคนรู้สึกแบบนั้นไม่ว่าในชีวิตของคุณหรือผู้จัดการทีม มันก็ไม่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ และข่าวสุดท้ายค่ะมีรายงานข่าวจากเดอะซันเปิดเผยว่าบรรดาผู้เล่นปีศาจแดงนะคะเขาอยากให้ลุดฟานนิสเตลรอยเนี่ยอยู่ทำงานกับสโมสรต่อไปภายใต้การนำของเจ้านายคนใหม่อย่างรูเบนอโมริมนะคะซึ่งเขาได้รับการแต่งตั้งให้มาคุมทีมชั่วคราวแทนเอริกเทนฮากค่ะที่ถูกปลดพ้นตำแหน่งไปก่อนที่เขานะคะก็ได้สร้างผลงานที่น่าประทับใจพาทีมเปิดบ้านถล่มเลสเตอร์ซิตี้ไปทั้งหมด5-2 นะคะในคาราบาวคัพเมื่อวันพุธนั่นเองค่ะซึ่งหลังสโมสรประกาศแต่งตั้งอโมริมเป็นกุนซือคนใหม่นะคะก็ทำให้มีกระแสข่าวออกมานะคะเกี่ยวกับอนาคตของฟานนิสเตลรอยนะคะซึ่งทางเดอะซันก็ได้รายงานว่าบรรดาผู้เล่นยูไนเต็ดเขายังอยากให้ลุดฟานนิสเตลรอยนะคะทำงานกับสโมสรต่อไปนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้นะคะหวังว่าเพื่อนทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยนะคะวันนี้เราต้องไปก่อนค่ะ